สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องนะครับหวยเด็ดจัดไปทุกๆท่านกันเลยนะครับเนาะอ่ะก็นะครับก่อนจะไปดูในชุดสรุปในคลิปหน้านะคลิปหน้าก็จะเป็นในชุดสรุปแล้วนะครับเนาะอ่ะวันอาทิตย์นะเดี๋ยวลงชุดสรุปให้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้านะ ยี่สิบเก้า เลขเก้าอ่ะจะเก้าไปถูกหวยด้วยกันนะครับนะก่อนจะไปดูในชุดสรุปก็มาดูในสูตรนี้กันก่อนเลยนะครับเนาะสำหรับนะฮะในล่าสุดเนี่ยนะครับสังเกตว่าเลขมันออกแบบนี้นะครับออก ออกแบบเว้นมางวดหนึ่งนะครับนี่ที่เป็นเลขเดิมนี่สองหนึ่งมาสองหนึ่งนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีออกแบบนี้อยู่เหมือนกันนะครับสี่หก นี่ สามศูนย์นี่ก็สามศูนย์นะเอาเฉพาะที่มันตรงๆนะครับอันนี้ก็แปดหนึ่ง แปดหนึ่ง นะครับอันนี้หกเจ็ด หกเจ็ด อันนี้สองเก้านะสองเก้านี่อาจจะไปบนบน ล่างบนล่างล่างนะครับ ล่างบนนะฮะล่างบนนะครับแล้วก็บนล่างนะครับก็จะมีนะครับในช่วงปีเนี่ยนะฮะอ่าก็จะอันนี้เป็นช่วงของปีนะครับหกหกนะเป็นปีหกหก อันนี้ก็จะเป็นในปีหกหกเหมือนกัน ในช่วงปีหกหกอันนี้ก็จะเป็นในช่วงของปี หกหก หกสองอ่าอันนี้เป็นหกสองส่วนนี้เป็นหกหนึ่ง นะก็ลองไปไล่ย้อนดูสถิตินะฮะอันนี้ก็เป็นหกหนึ่งเหมือนกันนะที่เลขออกแบบนี้มันซึ่งมันก็เหมือนกันนะฮะครับในช่วงล่าสุดที่มันออกมาตรงๆแบบนี้เว้นมางวดหนึ่ง นะครับก็นะเท่าที่ดูแล้วนะครับ ในตำแหน่งตรงนี้มักจะมาอีกนะครับก็คือ ก็แสดงว่ามันน่าจะเป็นเลขเดิมนะครับถ้าไม่เลขเดิมก็คือมีตัวเด่นมาหนึ่งตัวตัวเด่นมาหนึ่งตัวนะครับนี่ เนี่ย สองตัวบนเนี่ย สองตัวจะติดมาตัวหนึ่งนะครับสองกับเก้านี่มาเก้า หกกับเจ็ดมาเจ็ดมาหก สี่กับหนึ่งมาสี่ อ่าก็ก็มาได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะนะครับมาได้ทั้งบนทั้งล่างหลักสิบหลักหน่วยมาได้หมดนะครับนี่มาดูปีในช่วงนี้นะครับสามกับศูนย์มาสาม สี่กับหกนี่มาหกนะอืมเนี่ยมันก็สลับมาบนมาล่าง แต่ถ้าปีไหนถ้ามันไม่มาล่างแล้วปีถัดมามันน่าจะมาบนนะนี่ มาล่างแล้วก็ไปบน นะครับไปล่างไปบน นะครับ บนอ่ะไปล่างก็แสดงว่าล่าสุดเนี่ย สามกับหกเนี่ย นะจะอยู่ในที่ในบนนะครับ อ่ะนะฮะหรือใครมีความคิดเห็นยังไงนะฮะก็คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างใต้คลิปกันได้นะครับเนาะ ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับมีหกกับสาม หกกับสามบน อ่านะครับ ก็สำหรับตัวที่จะมาจับเลยนะฮะก็จะนำในหลักร้อยกับหลักนะฮะหลักร้อยกับหลักหลักหน่วยนะครับในงวดไหนจับบวกกันนะฮะหลักร้อยกับหลักหน่วยในงวดนี้แหละนะที่เอาในตัวเด่นมานี่แหละนะครับเนาะเออก็ต้องหลักร้อยหลักหน่วยนี่จับบวกกัน หกบวกกับเก้านะครับหกบวกกับเก้าก็จะเป็นสิบห้า ได้ในตรงนี้แล้วเนาะอ่านะครับหกกับเก้าเป็นสิบห้า ก็จะเพิ่มแต้มนะครับเป็นห้า หก เจ็ด แปดนี่ให้ได้สี่ตัวเด่นนะเพิ่มไปหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็อ่ะผลออกเก้า ห้า นี่เก้าก็มาตรงนี้นี่ห้า นี่แหละแบบนี้เลยนะฮะ อ่าเรามาดูช่วงนี้เหมือนกันนะครับแปดบวกกันกับเจ็ดได้ห้า เพิ่มแต้มไปเป็นหก เจ็ด แปด อ่าผลออกหก ห้านี่ได้หกมา ตรงนี้นะแล้วก็ห้าก็มาเอาตรงนี้ นั่นแหละนะครับช่วงนี้ก็เหมือนกัน นะครับสี่กับหนึ่งได้เด่นสี่มาแล้วเนาะก็ตัวที่มาจับเลยก็หลักร้อยกับหลักหน่วย บนนะฮะห้าบวกกันกับหนึ่งนี่ก็เป็นหกเพิ่มแต้มไปเป็นเจ็ด แปด เก้า นะครับอืมผลออกเจ็ด สี่นะฮะ นี่เจ็ด นะครับอ่าสี่นี่เจ็ดนั่นแหละนะก็มา อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ได้สามมาแล้วเนาะนะครับก็ห้าบวกกันกับ ศูนย์ได้ห้า ห้า หก เจ็ด แปดอืมนะฮะก็จะนะครับออกห้า สามเนาะ ก็ห้ามาตรงนี้นะสามก็มาข้างบนตรงนี้ก็จะเป็นในบน นะครับ แล้วก็มาในปีหกหกนะฮะ ได้หกแล้วเนาะมาจากนี้ นะก็เอาในหลักร้อยนะครับกับหลักหน่วยบนจะบวกกัน ได้ศูนย์นะครับเพิ่มแต้มไปศูนย์ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตัวเด่นผลออกนะฮะหก สามอ่ะนี่สามเอาตรงนี้หก แล้วก็ล่าสุดนะครับก็แสดงว่าล่าสุดต้อง แปดบวกกันกับสามเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะแสดงว่าล่าสุดนะฮะ ก็จะได้ในชุดนี้นะครับ หกกับสามนะครับอ่าสองตัวมาหนึ่งตัวก็เป็นหก หนึ่ง หก สอง หก สามแล้วก็หก สี่ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม สามแล้วก็สาม สี่นะครับ เนาะสาม สี่จะมีมาไหม ออกเลขเดิมได้ไหมเนี่ยหก สอง ศูนย์ ศูนย์ ห้า หนึ่ง หนึ่ง สาม แปด แต่ก็ยังไม่เห็นสถิติเลยนะครับเนาะ นะ นี่แหละนะครับในบนนะติดไว้ในบนแล้วกันนะครับอ่ะก็ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับบางทีหวยออกมาเนี่ยก็อาจจะไม่มีในนี้เลยก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับนั่นแหละสำหรับใครที่ทุนน้อยนะครับก็ซื้อบนแล้วกันนะครับเนาะ ใครไม่เคยถูกนี่ก็ขอให้ถูกหวยแล้วกันนะครับทั้งปีใครไม่เคยถูกเลยนะงวดเริ่มต้นปีใหม่วันที่สองนะฮะขอให้ถูกกับในสูตรนี้แล้วกันนะฮะแต่ที่แน่ๆนะน่าจะมีเด่นหกนะผมว่าเด่นเลยนะ เพราะว่านะครับสูตรที่ผมลงให้ไปก่อนหน้านี้นะครับที่ ที่เลขมันออกในหลักหน่วยเหมือนกันเนี่ย สองงวดติดๆแบบนี้ นะครับ ก็มีเด่นหกนะนะครับ เพราะว่าไล่ไล่ดูจากสถิตินะมีหกมีห้า มีห้ามีหกมีหกเนี่ย นะครับ เนี่ย เนี่ยก็บนเออนะ อันนี้ก็บน อันนี้ก็บนเหมือนกันนะจะเป็นบนไหนที่จะมานะครับเนาะอืมแต่ที่แน่ๆนี่ก็นะมีมีหกนั่นแหละเท่าที่ดูแบบนี้แล้ว นะครับ ก็อ่ะเอาที่มันใกล้เคียงนะหรือจะซื้อหกสี่หกห้าเนี่ยหรือมันอาจจะตรงนี้อาจจะมาไปไปออกข้างหน้าเนาะอืมอาจจะเป็นตัวโต๊ดก็ได้นะลองลองนำมาจับมาสลับกัน นะครับทั้งสองสูตรนะฮะ อ่ะเลขนี้ก็จะเป็นนะครับในเลขที่ออกนะครับเลขที่ออกตัวเดิมนะ สอง หนึ่งแล้วก็มาสอง หนึ่ง สี่ หกเนี่ยแบบเนี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวรอในชุดสรุปนะฮะเนาะอ่าหรือจะไปเปรียบเทียบกันนะครับกับในชุดสรุปก็ได้นะครับก็ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเนาะคนจะถูกนะครับซื้อตัวไหนก็ถูกนะครับเนาะอ่าหรือว่าอ่าท่านไหนอยาก ได้เลขทูบเนาะอยากได้ไหมนะฮะเนาะอืมถ้าอยากได้เลขทูบก็อ่ะคอมเมนต์กันเข้ามาแล้วกันนะครับถ้าเห็นคนเม้นต์มาเยอะนะครับเนาะอืมเดี๋ยวนะครับอ่า จุดเลขทูบแล้วกันนะครับเนาะอืมอ่ะนี่แหละลองลองนำไปจับแล้วกันนะครับเนาะ สูตรนี้ก็เผื่อมันเข้าอีกเนาะเออจะได้ถามสูตรนะสูตร สูตรสอง หนึ่ง สอง หนึ่งแล้วกันนะครับอืมนะเพราะว่าล่าสุดมันออกสอง หนึ่งแล้วก็มาออกสอง หนึ่งอีกนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับก็ขอให้ทุกทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ